เดี๋ยวเราไปล้างผ่านน้ำเร็วๆนะคะ แล้วก็ไปนึ่งกันค่ะ
ทุกคนเราเตรียมนึ่งนะคะ ก็จะมาตัดผักชีลาว ซึ่งผักชีลาวตอนนี้ หน้าร้อนมีผักชีลาวเยอะมากค่ะ ซื้อมากำหนึ่งนะคะ ลำต้นมันจะใหญ่แบบนี้เลย จริงๆลำต้นมันเนี่ยเราตัดไปนึ่งแล้วรอบหนึ่ง นี่เป็นท่อนที่สอง ของเขานะคะ ท่อนแรกคือตัดออกไปแล้วด้วย ได้แบบลำต้นที่ยาวมากค่ะ ได้ใบนิดเดียวได้ต้นเยอะมาก ทีนี้ วันก็เลยได้ไอเดียเลยว่าลองเอามาใส่นึ่งเห็ด โอ้ยแซ่บทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นึ่งสิบสักสิบนาทีค่ะ เห็ดนึ่งของเราสุกแล้วนะคะ นี่เห็นสีของเห็ดหนังแกะไหมคะทุกคน มันจะเป็นสีฟ้า เอ้ย มันจะเป็นสี เหลืองแบบนี้ค่ะ เหลืองมะนาวเลยค่ะ เนี่ยแหละของอร่อย เราปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ นิดหน่อยค่ะ เผื่อคนที่ไม่ชอบจิ้มซีฟู้ดจะได้แบบชิมรสชาติของเห็ดล้วนๆเน้นๆนะคะ แบบนี้คือแซ่บแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไป ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน หืม เดี๋ยวเรามาชิม เห็ดทีละอย่างกันเลยนะคะ เห็ดนึ่งจิ้มแจ่วค่ะ เมนูนี้กินได้บ่อยๆค่ะ มาค่ะ ปรุงรสน้ำจิ้มกัน ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลไปแล้วนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวค่ะ พริกเผ็ดมากๆเลยนะคะ พริกบ้านนี้ มะนาวจ้า โขลกแค่พริกกระเทียมเราก็ใส่ใบสะระแหน่เท่านั้นค่ะ ทำเหมือนน้ำจิ้มจิ้มหอยนาทุกคน สูตรนี้แหละ อร่อยสุดแล้วไม่ต้องใส่อะไรเยอะค่ะ ปรุงแค่ น้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ผงชูรสผงนัวซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะทุกคน อื้อหือ น้ำลายแตกจ้าแม่ มาค่ะ เดี๋ยววันจะชิม พาชิมทีละอย่าง อื้อหือกลิ่นพริกค่ะ กลิ่นพริกฉุนมาก พร้อมไหม มา เราเริ่มด้วยอันนี้เลยนะคะ เห็ดหนังแกะ สีเขาจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะทุกคน นี่ เวลากินกินแบบนี้เลย เอาชิ้นพริกขึ้นมาด้วย อืม มันจะกรุบกรุบ ผักชีค่ะ อือหือ ทุกคน เห็ดหนังไก่ เอาก้านผักชีลาวแก้ม นะคะ มันจะแหวกแหวกเอาน้ำจิ้มวางตรงกลางค่ะ อือหือมา อืม แบบนี้เลยค่ะแม่ๆต่อต่อ เห็ดอ่าผึ้งหวานค่ะ ก้านผักชี จะหวาน พริกแซ่บมาก โขลกพริกสดใส่พริกแห้งด้วย อืม เห็ดสีสีแดงค่ะทุกคน อืม แบบนี้เลย พริกเผ็ดมาก หนังแกะอีกอันนึงนะคะ ไม่รู้ว่าฝรั่งเอาไปทำเมนูอะไรนะคะ แต่ว่าโรงงานรับซื้อด้วยค่ะ หนังแกะแซ่บ อื้อหือ ใครได้ยินเสียงท้องน้องบ้าง มันแซ่บมากทุกคน เห็ดผึ้งหวานคืออร่อยที่สุดแล้ว เวลากินเห็ดนะคะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ เห็ดบางชนิดเป็น อาหารที่ย่อยยากค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ เวลากินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆ นอกจากจะหยุดร้องไห้ น้ำตาไหล เรากินต่อค่ะ เห็ดไคร้ค่ะ หรือเห็ดตะไคร้นะคะ อืม การผักชีลาวช่วยได้เยอะ เห็ดผึ้งหวาน อืม เมนูเห็ดนึ่งจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ เห็ดอะไรก็อร่อยค่ะทุกคน เห็ดที่เมืองไทยก็อร่อยนะคะ เอามานึ่งเอามาชิมกันได้เลย หยุดไม่อยู่จริงๆแซ่บมาก โอเคค่ะทุกคน ชิมให้ชมกินไม่หมดแน่ๆค่ะ แต่ก็หยุดไม่ได้เลย หยุดแล้วร้องไห้แน่ๆ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย